สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของทางออก เกี่ยวกับวิกฤตของชีวิต บนเส้นทางชีวิตที่จะต้องเดินทางต่อไป ที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของเรา จะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัว จะต้องรับผิดชอบต่อองค์กร เมื่อสภาพปัญหาต่างๆ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกในประเทศ มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบเหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็แน่นอนว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางในการเลือกในการประกอบอาชีพนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการศึกษายังคงมีความสำคัญ เพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง เช่น ในอดีตก่อนเกิดโรคระบาด ก็มีการศึกษาในระบบทุกคนก็ไปเรียนตามสถาบันการศึกษาต่างๆ พอเกิดโรคระบาดนานๆละลอก 1 2 3 4 5 เรียบร้อยเลย หลายมหาวิทยาลัย หลายสถาบันการศึกษาต้องปิดตัวลง แล้วจะทำอย่างไร เรื่องของระบบการศึกษาเรียกว่า Lifestyle Education เขาปรับตัวได้ทันกับเทคโนโลยีมาก่อนอยู่แล้ว มาชัดเจนในตอนที่เทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเกิดโลกออนไลน์ สิ่งต่างๆ ทั้งหลายมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบออนไลน์ทำให้คนได้รับการศึกษา ทำให้คนหาช่องทางในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ดังนั้นนะครับ เรื่องของ ASCIRA เป็นเรื่องของนักธุรกิจคนหนึ่ง เมื่อตอนเขาอายุ 14 ปี เขาเป็น ผู้บริหารระดับสูงของบริษัททัวร์ถึง 3 แห่ง เป็นชาวกรีซ ชื่อจอห์นซัตโทรัส หรือปัจจุบันเราเรียกว่าดร.จอห์นซัตโทรัสนะครับ จอห์นซัตโทรัสคนนี้ เขาบริหารบริษัททัวร์ขนาดใหญ่ ธุรกิจกำลังไปได้ดี แต่เกิดปัญหาทางด้านการเมือง เขาเป็นชาวกรีซ นะครับ เกิดปัญหาทางด้านการเมืองระหว่างประเทศ เกิดภัยธรรมชาติ ธุรกิจของเขาก็เลยไปต่อไม่ได้ เขาก็เลยเปลี่ยนมาทำธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่ที่เขาทำ ก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยในรถยนต์ ซึ่งมีอยู่ 64 67 สาขาหลายประเทศทั่วลาตินอเมริกา พนักงาน 600 กว่าคน แต่ก็เจอภัยธรรมชาติ เจอปัญหาทางด้านการเมือง ซึ่งมีผลกระทบกับเศรษฐกิจโลก เขาก็ไปต่อไม่ได้ นักธุรกิจที่จินตนาการตัวเองอยากเป็นคนร่ำรวย อยากเป็นคนสร้างชีวิตเป็นนักธุรกิจทุกอย่างมันก็ไม่แน่ ธุรกิจมันก็มีขึ้นมีลง แล้วธุรกิจอะไรยืนหยัดอยู่ได้ส่วนใหญ่ในช่วงที่เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ในครั้งนี้ เขาก็ศึกษาก็พบว่าสิ่งที่อยู่ได้ก็คือธุรกิจที่เป็นธุรกิจ Network Marketing หรือว่าการตลาดแบบเครือข่าย เพราะฉะนั้นการตลาดแบบเครือข่ายจึงเป็นการตลาดที่เกี่ยวข้องกับคน เป็น people business เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับคน สร้างคนให้เป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่สร้างคนให้เป็น คือเขาเรียก people business เป็นธุรกิจในการสร้างคน ไม่ใช่ธุรกิจในการสร้างธุรกิจ เขาสร้างคนแล้วคนไปสร้างธุรกิจ เขาเรียกว่า build the people and the people build the business ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เขาจึงได้เริ่มต้นไปเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจ Network Marketing ที่เป็นเครือข่ายของคน จากจุดนั้นเองทำให้Dr.Johnซัสซูรัสเนี่ย ได้ใช้ชีวิตอยู่ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายถึง 32 ปี ตลอด 32 ปีเขามีประสบการณ์ผ่านมา 17 บริษัท ทำให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้แผนการบริษัทต่างๆ มากมายในโลกนี้ แล้วเขาก็คิดถึง ตลอด 32 ปีที่เขาทำธุรกิจ network เขามีรายได้ประมาณ 2,000 ล้านบาท เขาได้เดินทางไปทั่วโลก เขาได้หมดเงินไปกับการอบรมศึกษาจากกูรู จากบรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญ ตลอด 32 ปีหมดเงินไป 30 กว่าล้านบาท เขาก็จึงคิดขึ้นมาได้ว่านี่ว่าเขามีเงินนะ แล้วชาวบ้านโดยทั่วไป ที่เขาอยากเจริญก้าวหน้าต้องพัฒนาตัวเองต้องเรียนวิชาชีวิต วิชาเอาตัวรอดเหมือนกับที่Dr.Johnได้เรียนเนี่ย แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย เพราะมันแพง เพราะฉะนั้น จึงทำอย่างไรที่จะให้คนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงการศึกษา ที่เอาเฉพาะวิชาไม่ต้องเอาปริญญา ไม่ต้องเอาใบประกาศก็ได้ แต่เอาตัวให้รอดนะครับ เขาจึงตั้งบริษัท ASCIRA ขึ้นมา ASCIRA นะครับเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาในนครดูไบ โดย Dr.Johnซัสตูรัสเป็นคนลงทุนเอง 100%โดยสร้างสตูดิโอมูลค่า 200 กว่าล้านบาท Dr.Johnซัสตูรัสคนนี้เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งอยู่ในเรื่องราวของภาพยนตร์ The Secret ที่เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับแรงบันดาลใจที่นิยมไปทั่วโลก ที่ The Secret ที่มีคนแปลมาเป็นหนังสือไทย แล้วในขณะนี้ชีวประวัติของ Dr.JohnซัสตูรัสประธานASCIRAกำลังได้รับการถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูด นี่หมายความว่าบุคคลสำคัญที่ได้ค้นพบอะไรบางอย่าง นะครับ เขาได้มองเห็นถึงการศึกษาของโลกยุคต่อไป คือการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการเรียนรู้วิชาชีวิตเพื่อเอาตัวรอด และเป็นเรื่องที่เร่งด่วน ดังนั้น ASCIRA Academy จึงเป็นศูนย์รวมของกูรูของคนเก่งระดับโลกต่างๆ ทั้งหลาย ได้บันทึกเป็นวิดีโอประมาณ 12 นาทีต่อคลิป คนหนึ่งก็ไม่เกิน 20 คลิป แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนเก่ง ให้กับโค้ชต่างๆ ทั้งหลายทั่วโลกได้มาอยู่ในศูนย์รวมเดียวกันในโลกออนไลน์ แล้วให้คนทั่วโลกเนี่ยสามารถชำระค่าธรรมเนียมไม่แพง ใครจะเลือกเรียน 1 เดือน 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 12 เดือนก็แล้วแต่ ได้มีโอกาสเรียนพัฒนาตนเองนะครับ แล้วเอาเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับที่เขาได้เดินทางมาตลอดเขาพบว่าการท่องเที่ยวเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยในลักษณะหนึ่งที่ทำให้คนได้เปิดหูเปิดตาเขาจึงเอาระบบให้คนเนี่ยได้สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นโดย ASCIRA มีระบบให้คนเนี่ยสามารถใช้ทัวร์หรือว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับทัวร์เนี่ยได้มีส่วนลดตั้งแต่ 50 ถึง 70% เพราะฉะนั้นเป็นระบบที่ ASCIRA ได้เตรียมเชื่อมโยงกับ partner ต่างๆกว่า 900,000 แห่งทั่วโลกให้คนเดินทางได้ง่ายมีส่วนลด 30 ถึง 50% นะครับในระบบของ ASCIRA และ ASCIRA ก็มีระบบในเรื่องของ AI ในการวิเคราะห์คุณลักษณะของบุคคล องค์กรต่างๆทั้งหลายที่เติบโตที่จะต้องคัดเลือกบุคคลโดยอาศัยฝ่ายบุคคลที่ต้องสัมภาษณ์คนครั้งแล้วครั้งเล่าวันแล้ววันเล่าจำนวนมากเอามาตรฐานอะไรเสมอต้นเสมอปลายไม่ค่อยแน่ ระบบ AI ของ ASCIRA ที่เรียกว่า Bank B จุด A จุด N จุด K จุดได้ออกแบบในการวิเคราะห์คนคนเดียว ครั้งละไม่เกิน 90 วินาทีรู้เลยว่าคนนั้นเหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือไม่ คนนั้นเหมาะที่จะเป็นพนักงานที่จะมีตำแหน่งสำคัญตำแหน่งไหนบ้างคนนั้นเหมาะที่จะเป็นสมาชิกองค์กรของคุณหรือไม่คุณจะเลือกเขามาเป็นหุ้นส่วนเลือกเขามามีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ AI ของ ASCIRA วิเคราะห์จบภายใน 90 วินาทีจึงประหยัด อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น Dr.John ซัสซูรัสได้ตั้ง ASCIRA จะครบ 2 ปีในเดือนมีนาคม ปีนี้คือ 2565 และ ASCIRA ได้ใช้เวลา 2 ปีในการเตรียมจดทะเบียนเป็น ASCIRA 2020 ในประเทศไทยและสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้อนุมัติ ให้บริษัท ASCIRA ได้ทำการตลาดเครือข่ายแผนธุรกิจ Network Marketing ที่มีสินค้าเป็นระบบการศึกษาออนไลน์เป็นครั้งแรกซึ่งมีตำราของนักวิชาการไทย ที่ไม่ใช่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยแต่เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ให้สามารถเข้าสู่โลกของ ASCIRA ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ชำระค่าธรรมเนียมในการเข้าสู่ระบบ ASCIRA อย่างเป็นทางการ ก็จะได้รับการศึกษาโดยไร้ขอบเขตจำกัดด้านการพัฒนาตนเองทุกที่ทุกแห่งศึกษาได้จากมือถือทั่วโลกและสามารถใช้ระบบของ ASCIRA เป็นธุรกิจด้านการศึกษาตามอัธยาศัยในการเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคมนักธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Entrepreneur ในการแนะนำให้คนทั่วไป ทั้งในประเทศไทยและทั่วภูมิภาคเอเชียและทั่วโลกได้มีโอกาสเป็นนักแนะแนวการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้เทคโนโลยีของ ASCIRA ซึ่งกลายเป็นอาชีพที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ สร้างอาชีพได้สร้างฐานะได้อย่างมั่งคั่ง มั่นคง และทันสมัยที่สุดในโลกของธุรกิจดิจิทัลในปัจจุบัน ท่านสามารถเยี่ยมชมดูหน้าตาของ ASCIRA ได้ที่ www.ascira ascira global global ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากเข้าสู่ระบบ ASCIRA ในการพัฒนาตนเอง ในใช้ในการสถาบันการศึกษาของตัวเอง ใช้ในองค์กรของธุรกิจตนเอง และอยากจะรู้ว่า ASCIRA เปิดโอกาสรองรับช่วยกอบกู้วิกฤตของคนที่เจอวิกฤตตกงาน ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดได้อย่างเต็มที่โอกาสนี้ท่านสามารถติดต่อกับผู้ที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านได้นะครับ